เดือนนี้ครับเป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่เริ่มที่จะมีการออก เขาเรียกว่าออกกองสลากนะก็คือคนที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ช่วงเมษานะครับมาเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับทราบว่าวันที่สิบหกเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่มีการนัดหมายกับทางกองสลากมีวันที่สิบหกเนี่ยน่าจะออก
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าลอตเตอรี่นะครับอย่างแน่นอนโดยวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป็นไกด์นะหรือว่าแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ
ครับคุณปรางจะพาไปติดตามครับ
ไปดูกันดีกว่าไหม เพราะว่าหน่วยกู้ภัยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ได้ไปจับงูเห่านะคะเกี่ยวข้องอะไรกับลอตเตอรี่เพราะแน่นอนหลายคนอาจจะเชื่อมโยงในเรื่องของบ้านเลขที่
อืม ก็ไม่แน่นะเออก็ไม่แน่นะความยาวของงูก็มีนะครับ
เอาไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าค่ะไปดูค่ะ นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่นะคะที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเส้งตึงหาดใหญ่เข้าไปจับงูเห่าที่เลื้อยเข้าไปอยู่ข้างบ้านเลขที่แปดสิบแปดค่ะถนนหอยมุกนะคะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตัวยาวเกือบสองเมตรค่ะ
โอ้โหแผ่แม่เบี้ยเลยคุณปราง
อ่าที่สำคัญดุร้ายมากๆแผ่แม่เบี้ยชูคอ
เนี่ยที่เขาบอกว่าไปหาเบี้ยไปหาเบี้ยเนี่ยครับถ้าไปเจอลักษณะแบบนี้เจอเบี้ยแน่ฮะ
อ่า <laughs> นี่นี่ไม่ใช่นะคุณประนอมอันนี้คือแผ่แม่เบี้ยค่ะคนละอย่างกันเนี่ยต้องบอกว่าหน่วยกู้ภัยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเข้ากันเข้าไปช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่อยู่ในละแวกนั้นอาจจะกลัวว่าอาจจะเกิดนะคะในเรื่องของการที่งูตัวนี้เนี่ยอาจจะฉกเขาได้เพราะฉะนั้นนะคะทางด้านหน่วยกู้ภัยก็ได้เข้าไปจับกันละค่ะโดยเจ้าของบ้านก็เล่านะคะว่าตนกำลังเดินไปที่จะขึ้นรถออกจากบ้านพบงูเห่าตัวนี้เลื้อยอยู่ข้างกำแพงพอดีค่ะดุมากชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่น่ากลัวเลยค่ะแจ้งกู้ภัยมาเลยค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญแม้จะถูกจับได้แล้วแต่ปรากฏว่าขณะที่หน่วยกู้ภัยนำไปปล่อยในทุ่งนายังแผ่แม่เบี้ยชูคออยู่นะคะแล้วก็หันมาทางหน่วยกู้ภัยด้วยค่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ ครับ อืม แต่เอาไปปล่อยไปในทุ่งนาอีกนะ
อืม
จริงๆน่าจะเอาไป นะ ให้กับสวนสัตว์หรือที่ไหนก็แล้วแต่
อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ
หรือไปปรึกษาคนอีสาน <laughs> นะครับเผื่อว่าเขาจะได้แนะนำว่าเอาไปปล่อยที่ไหนไง
<laughs> หน่วยกู้ภัยก็ต้องใช้ความพยายามแล้วค่ะในเรื่องของการใช้กระสอบเอ่ยเลื้อยให้มันไปบ้างแต่สุดท้ายก็
นะครับ น่ากลัวครับ
ยอมถอยนะคะ
ครับ
ให้กลับเข้าสู่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับย้ำหน่อยครับ
ธรรมชาติไปบ้านเลขที่แปดสิบแปดค่ะ
ความยาวกี่เมตรฮะ
สองเมตรค่ะ
อืมนะครับ
อ่ะ ตามนั้นนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ <laughs> มาในเรื่องของที่เจ้าตัวนี้ครับเข้ามาอยู่ใน
<laughs> ค่ะ
ละแวกบ้านได้เนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มที่จะมีฝนตกโปรยปลายลงมา
อืม
เกิดความชุ่มชื้นนะครับเกิดความชื้นในหลายๆพื้นที่
อืมเมื่อวาน
กบเขียดอะไรต่างๆมันก็จะไปตามบ้านนะ
เมื่อวานเมื่อวานตัวนาคนะ
เออตัวนาคนะครับแปลกนะ
อ่า วันนี้งูค่ะ
งูครับ
พรุ่งนี้เป็นอะไรต้องต้องต้องติดตามนะคะ
อืม ก่อนวันที่สิบหกติดตามได้อีกครับ
เออ